ขอความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านทั้งหลาย วันนี้หลังจากว่างเว้นจากภารกิจแล้วก็เลยได้มาเปิดเจอภาพเก่า เห็นจะทิ้งไปก็เกรงว่าจะไม่เกิดประโยชน์อะไร เลยอยากให้เกิดเป็นอนุสติ เตือนตาเตือนใจ ให้ท่านทั้งหลายได้เกิดความศรัทธาปาสาทะ ศรัทธาความเชื่อปาสาทะความเลื่อมใส ให้เอิบอิ่มปิติในบุญกุศลที่ได้ร่วมกันบำเพ็ญมา ปรารภเหตุท่านพระอาจารย์เจ้าอาวาสวัดอาจโรรังสีก็คือพระครูภาวนาวรวุฒิท่านพระอาจารย์ทรงวุฒิธรรมวโร เจ้าอาวาสวัดอาจโรรังสีตำบลไร่อำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนคร ซึ่งท่านก็ถือว่าเป็นอดีตพระอุปถากและอดีตพระเลขานุการในองค์พระเดชพระคุณหลวงปู่เทศเทศรังสี ได้นำพาคณะญาติโยมญาติพี่น้องญาติโยมพุทธศาสนิกชนแล้วก็คณะศิษย์วัดอาจโรรังสี ได้รวบรวมจตุปัจจัยแล้วก็ทัพสัมภาระต่างๆ ไปร่วมในการบูรณะปฏิสังขรณ์องค์หลวงพ่อพระพุทธมงคลตะวันตก หรือว่าหลวงพ่อมงคลตะวันตกที่ชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อหมดกรรมดังในภาพที่ท่านทั้งหลายได้เห็น ซึ่งก็ถือว่าเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นหน้าตัก 69 นิ้ว ประดิษฐานอยู่ที่วัดบ้านอ้อ ตำบลอมฤต อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นพระพุทธรูปโบราณซึ่งตามประวัติสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2300 ในรัชสมัยของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศปลายแผ่นดินกรุงศรีอยุธยา ปรารภเหตุที่ได้ร่วมกันบูรณะปฏิสังขรณ์ปิดทองโดยการนำของท่านพระอาจารย์พระครูเจ้าอาวาสวัดอาจโรรังสีในครั้งนี้ก็สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 21 กันยายน 2561 ที่ท่านพระอาจารย์ได้เดินทางกลับไปที่บ้าน ท่านก็เลยได้แวะเข้าไปกราบสักการะพระพุทธมงคลตะวันตกเป็นครั้งแรกนะท่านพระอาจารย์พระครูที่ท่านทั้งหลายได้เห็นในภาพอยู่นี้ ท่านก็เลยได้เห็นพระพุทธรูปเก่า ก็เลยเกิดความศรัทธาอย่างแรงกล้า ตั้งจิตของท่านว่าจะนำพาญาติพี่น้องและญาติโยมคณะศิษย์ของท่านบูรณะปิดทองปฏิสังขรณ์ ด้วยแผ่นทองคำแท้ 100% สืบเนื่องจากโยมแม่ของท่านก็คือคุณยายนะ คุณยายที่อยู่ในภาพนี้ก็ได้เป็นต้นเขาใหญ่ให้ด้วยการ ถวายเงินนะคุณยายได้ถวายเงิน 300,000 บาทเป็นต้นเขาใหญ่ในการบูรณะปิดทองในครั้งนี้ ก็ได้มีการแล้วเสร็จแล้วก็ทำพิธีการสมโภชมีการนำโขนมา รำถวายเป็นพุทธบูชาในงานด้วย นะหลังจากนั้นท่านพระอาจารย์ก็ได้แจก ทุนการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียนที่อยู่ในพื้นที่ นะซึ่งท่านก็ถือว่าได้เป็นการสร้างบุญบารมีแล้วก็เสริมทานบารมีด้วยจากนั้นก็มีปฏิสันถานกับ ญาติธรรมพอสมควรแก่เวลา <coughs> การบูรณะปิดทองร่องชาติ ท่านพระอาจารย์ก็ยังได้ นำพาคณะญาติโยมนั้น ร่วมกันยกฉัตรเหนือเศียรพระพุทธรูปองค์ใหญ่ นะคือเปลี่ยนฉัตรให้ใหม่ และที่สำคัญด้านหน้าก็จะมีพระพุทธรูปอีก2องค์ประดิษฐานเคียงข้างอยู่ด้านหน้าหลวงพ่อหมดกรรม ก็ได้บูรณะในคราวเดียวกันนี้ด้วย โดย ได้รับเงินต้นจากโยมแม่ของท่านพระอาจารย์ที่ได้สละทรัพย์ส่วนตัว ทรัพย์ภายนอกออกเป็นทรัพย์ภายในฝากฝังไว้ในพุทธศาสนาถวายเป็นพุทธบูชาครั้งนี้เริ่มต้นที่ 300,000 บาท แล้วก็มีคณะศิษย์ท่านพระอาจารย์ร่วมกันบริจาคอีก นะไม่ใช่จำนวนเท่านี้ก็ยังมีการเปลี่ยนฉัตรแล้วก็มีการทำรั้วสแตนเลสถวายกั้นไว้ ไม่ให้คนขึ้นไปจับหรือว่าไม่ให้คนขึ้นไปปิดทองเพื่อจะเกิดความเสียหายขององค์พระด้วย นะรวมมูลค่าเบ็ดเสร็จทั้งหมดแล้วก็เกือบล้านบาทเหมือนกัน แต่ก็ไม่ถึงแต่ก็เกือบล้านนะ หลังจากเสร็จแล้วก็นี่อย่างในภาพที่ท่านทั้งหลายได้เห็นปิดทองสวยเปลี่ยนฉัตรใหม่ นะนี่แหละที่ป่วยก็จะได้หายที่ไหนก็จะได้รักสีทองอลาม เกิดจาก แรงศรัทธา ที่มีในพุทธศาสนาโดยท่านพระอาจารย์พระครูของพวกเรา นะก็ได้นิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์ จากวัดวาอารามต่างๆใน พระนครศรีอยุธยาด้วยในจังหวัดใกล้เคียงด้วย มาร่วมในพิธีสมโภชในครั้งนี้ และท่านก็ได้มอบหมายให้โยมพี่สิริกุล แล้วก็โยมพี่ราตรีรอดประเสริฐ เป็นผู้ควบคุมดูแลจนแล้วเสร็จ จนได้ฉลองสมโภชในวันที่ 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2561 นะที่น่าประทับใจก็คือคุณยายท่านนี้ก็คือโยมแม่ท่านพระอาจารย์นั้นก็เกิดความ
ความปิติปราโมทย์ ในกุศลเจตนารมณ์ที่ได้สมประสงค์ จากนั้นท่านพระอาจารย์ก็พาคณะญาติธรรมลงเรือ ล่องเรือที่แม่น้ำน้อยไปขึ้นที่วัดของคุณรองปลัดชู แล้วก็ไปไหว้พระทำวัดสวดมนต์เย็นอยู่ตรงนั้น การล่องเรือตามแม่น้ำน้อยก็เป็นวิถีชีวิตใน ครั้งโบราณ ก็เป็นครั้งแรกที่อาตมาภาพได้ ล่องเรือที่จังหวัดอยุธยา อานิสงส์ของการบูรณะปฏิสังขรณ์พระพุทธรูป ให้กลับมามีความ งดงาม ตระการตาเหมือนเดิมนั้น โบราณท่านก็เปรียบไว้ว่าที่ป่วยก็จะหาย ที่ไหนก็จะรัก อยู่ก็จะมีคนอุปถาก จากก็จะมีคนอุปถัมภ์ อยู่ก็จะมีคนรัก เมื่อจากไปก็จะมีคนคิดถึง ดังที่ท่านทั้งหลายได้ร่วมกันบูรณะ เมื่อมหาชนมาเห็น ได้มากราบมาไหว้ มนุษย์และเทวดาทั้งหลายได้มากราบมาไหว้ ก็ทำให้เกิดบุญ โดยการเป็นพุทธานุสติระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า อานิสงส์ก็จะได้กับผู้ที่ร่วมสร้างและบูรณะทุกขณะจิตทุกเวลา บุญก็จะติดตามเราไปทุกภพทุกชาติ ที่ป่วยก็จะหายที่ไหนก็จะรักดังที่ได้กล่าวไว้ณเบื้องต้น บุญก็จะเป็นเงาเฝ้าตามติดบุญจะเป็นมิตรในทุกที่ คอยช่วยเหลือเอื้ออารีห่างราคีปลอดโพยภัย บุญพิทักษ์บุญรักษาบุญนำพาพบสุขใส แม้นชีพดับลับล่วงไป บุญกุศลก็จะส่งให้นิวัตสวัสดี ท้ายที่สุดนี้ก็ขออำนาจบุญกุศลที่ได้ร่วมกันบูรณปฏิสังขรณ์ พระพุทธปฏิมาจงดลบันดาลให้ท่านเจ้าภาพและทุกท่านที่มีส่วนร่วม จงเป็นผู้โชคดีมีแต่ความสุขความเจริญ ทั้งในหน้าที่การงานต่างๆ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน เจริญทั้งในทางโลกและทางธรรมตลอดนิพพาราตรีกาล เจริญพร